สมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารยอมปรับลดราคาค่าโดยสารนะคะหลังจากราคาน้ำมันโลกปรับตัวลดลงแต่คาดว่าจะไม่ทันช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นางสุจินดาเชิดชัยนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารเปิดเผยภายหลังเข้าร่วมหารือกับคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางว่าทางสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารพร้อมลดราคาค่าโดยสารหลังจากที่รัฐบาลขอให้ปรับราคาลงส่วนจะปรับลดเท่าใดพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ยอมรับว่าการปรับลดราคาจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันในช่วงเทศกาลปีใหม่เนื่องจากติดปัญหาผู้โดยสารจองตั๋วล่วงหน้าและต้องผ่านขั้นตอนการปรับตารางการเดินรถซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า วันสำหรับการปรับลดราคาครั้งนี้สมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารขอให้กระทรวงคมนาคมช่วยแก้ไขปัญหารถผิดกฎหมายที่เข้ามาวิ่งทับเส้นทางรวมทั้งช่วยเหลือเรื่องการลดค่าเที่ยววิ่งลดค่าประกันภัยและยกเว้นค่าปรับกรณีมีการยุบรวมเที่ยววิ่ง